สวัสดีครับวันนี้จะพาไปดูเงือก NPE เป็นขายพะแนงเป็นผีบ้านะครับ ดูครับ ไปกล้าขายขาย ขายไหม
พะแนงนะครับ
ขายพะแนงเลย เฮ้ยได้แล้วมัน
พะแนงนะครับไปเด้อพะแนง พะแนงครับพะแนง
ให้กินนะ
มาสุดแล้ว
ไหนนะ
อุ้ย ดีครั้งไหนรถพะแนงเลยนะครับเด้อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฝนตกหรอวะ
บ่
แม่นปะ
ดินสิ
ให้เดี๋ยวมันดักคอยเนาะ
เออ ครับพี่น้องครับว่าเป็นยังไงครับพะแนงซ้อนี่เนาะ
โอ้ยซีดบาทัส70 68
เอาใส่กล่องเลย
ติดตาม NDE Studio อนา7ตรงนี้กดให้น้องแหน่เมนูการทำงานกลับบัตเทิล น้องพิมปัญญาวันหยุด FLV 3 นาทีและเมนูการน้องถูกใจหันหลังไปไม่มีใครนอนในลบวิดีโอ เมนูการทำงานห้องลบเมลปวิสาโคเวอร์
นี่มิตรค่ายเฮา
โอ้ยซีดบาทัสซิมสตรี
ไหนแห้งปะ
เออ
เฮ้ยพะแนงครับเอา ดับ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 แล้วดับแล้ว
เอาเครื่องเสียงขึ้นมาดัง ดังด้วยเครื่องเสียง เอาเครื่องเสียงกับ NPE มีปัญหาแล้วมาดิ
บอกเครื่องเสียงขายรถไฟแนงก็
เออเครื่องเสียงขายพะแนงมีปัญหาแล้ว เอาเลย ขายเลยมัน
นั่นแหละ